ค่ะมาที่นครพนมกันบ้างค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะลงพื้นที่ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ร่วมตั้งโรงทานสนับสนุนการจัดงานบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชประจำปี 2567 ส่งผลให้ได้รับการชื่นชมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยนางสงวนจันทร์พรประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนม นายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนมตลอดจนผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่บริเวณสถานที่จัดงานบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช ณ บริเวณลานพญาศรีสัตตนาคราชถนนสุนทรวิจิตรตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเพื่อขอบคุณและให้กำลังใจหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิและภาคประชาชนทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจตั้งโรงทานตามศรัทธาเพื่อให้บริการอาหารเครื่องดื่มแก่นางรำและผู้ที่มาเที่ยวชมในปีนี้
ทางด้านผู้ว่าจังหวัดนครพนมก็ได้กล่าวอีกนะคะว่าต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะผู้ประกอบการร้านค้าทุกแห่งรวมทั้งประชาชนชาวจังหวัดนครพนมที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการจัดตั้งโรงทานตามศรัทธาเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีของชาวนครพนมซึ่งได้สร้างความประทับใจแก่ผู้ที่เที่ยวชมงานเป็นอย่างยิ่งนะคะโดยการจัดงานบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะโดยเฉพาะการจัดริ้วขบวนแห่เครื่องบวงสรวงที่มีความสูงถึง7 เมตร 70 เซนติเมตรถือว่าสูงที่สุดในประเทศไทยและมีขบวนนางรำกว่า 1,200 คนในวันเปิดงานส่งผลให้การจัดงานในครั้งนี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางสร้างความประทับใจแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวซึ่งมีผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวเกิดการใช้จ่ายกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนค่ะ
สำหรับการจัดงานบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชประจำปี 2567 ก็จะมีไปจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 นะคะโดยมีสีสันของขบวนแห่เครื่องบวงสรวงพร้อมมีการรำบวงสรวงสุดสวยงามในทุกวันค่ะโดยมีผู้มาร่วมรำไม่น้อยกว่าวันละ 700 คนค่ะ
เนี่ยค่ะสวยงามมากนะคะนี่คือส่วนหนึ่งของการแสดงในทุกๆวันนะคะซึ่งก็สามารถไปกันได้นะคะงานจะมีไปจนถึงวันที่
ค่ะ
13 กรกฎาคมนี้ค่ะ